เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วพระปัญจวัคคีย์ก็ทูลค้านพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆก็ด้วยหลายๆเหตุผลเนี่ยนะ มันก็ มันก็เคารพนะแต่ว่ามันก็อดค้านไม่ได้อะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะนะก็เลยค้านไว้ก่อนอะ บอกว่าอาวุโสโคดมแม้ด้วยจริยาที่ทำได้ยากอย่างนั้นแม้ด้วยปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ทำได้ยากเช่นนั้นน่ะ ด้วยทุกขกิริยาทำได้ยากเหลือเกินท่านก็ยังไม่บรรลุ อุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างพิเศษอย่างสามารถ ขณะท่านทำอย่างนั้นท่านยังไม่ได้บรรลุอะไรเลยไม่ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานแต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ฌานนะคือไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอะไรก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมากเวียนกลับมาบริโภคปัจจัยสี่ตามเดิมคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากก็เหมือนก็มาสั่งสมปัจจัยสี่ตามเดิมเนี่ยนะ ฉะไหนจักบรรลุอุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถได้เล่า ขนาดว่าอดอาหารขนาดนั้นทำแหมกลั้นลมหายใจเป็นต้นทำได้ยากขนาดนั้นยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานกลับมาฉันอาหารนั่งสบายๆมันจะบรรลุได้ยังไงว่างั้น เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตไม่ใช่เป็นคนมักมาก ตถาคตไม่ได้เป็นคนคลายความเพียรไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ตรงนี้ก็ปฏิเสธว่า ผู้ที่จะบรรลุมรรคผลเนี่ยนะผู้ที่จะบรรลุมรรคผลตรัสรู้อริยสัจเนี่ยท่านบอกว่าธรรมะอันนี้เนี่ยโลกุตระธรรมนี้เป็นธรรมะของคนมักน้อยเป็นธรรมะของคนสันโดษคือโลกุตระธรรมอันนี้นะเป็นธรรมะของคนมักน้อยสันโดษไม่คลุกคลีเป็นธรรมะของผู้ที่ปรารภความเพียรมีสติตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่นเป็นธรรมของผู้มีปัญญาเป็นธรรมของผู้ที่น้อมไปเพื่อบรรลุพระนิพพานเพราะพระองค์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนมักมากคือพระองค์ไม่มักมากพระองค์เป็นผู้ที่มักน้อยพระองค์เป็นผู้ที่สันโดษตรงนี้ก็ยกมาสองตัวอย่างว่าพระองค์ไม่ใช่เป็นคนมักมากนะ พระองค์ไม่ใช่เป็นคน ไม่สันโดษไม่ใช่เป็นคนที่เกียจคร้านไม่ใช่เป็นคนที่มีสติหลงลืมไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีจิตตั้งมั่นไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีปัญญาพระองค์ไม่ใช่ไม่ปรารถนาพระนิพพานไม่ใช่ พระองค์จึงไม่ใช่เป็นคนมักมากไม่ได้คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้เสด็จมาอย่างนั้นผู้เสด็จไปอย่างนั้นผู้เห็นลักษณะที่ท่องแท้เป็นพระอรหันต์ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ยนะก็คือเราเป็นผู้เสด็จมาอย่างนั้นผู้เสด็จไปอย่างนั้นตรัสรู้ธรรมะที่จริงแท้เช่นนั้นเป็นพระอรหันต์คือกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กำแห่งสังสารจักรไม่มีความลับในการทำบาปผู้ควรแก่ปัจจัยสี่บัดนี้ตรัสรู้แล้วตรัสรู้โดยชอบโดยถูกต้องด้วยพระองค์เองเนี่ยนะ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนเราจะแสดงธรรมพวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไหร่จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ก็รับรองนะขอให้ฟังให้ฟังให้ดีแล้วก็ปฏิบัติตามจะได้รับผลอย่างนั้นจริงๆแม้ครั้งที่สองพระปัญจวัคคีย์ก็ทูลคัดค้านค้านอีกนะ ที่ค้านเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าคนที่เคยปักใจเชื่อเต็มที่ใช่ไหมเคยปักใจตอนแรกเนี่ยปักใจเชื่ออย่างเต็มที่เลยว่าพระสิทธัตถะเนี่ยนะหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ท่านทำทุกขกิริยาท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นอยู่ตลอดว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็เป็นพระพุทธเจ้าเดี๋ยวก็เป็นพระพุทธเจ้าตอนหลังเนี่ยหันมาบริโภคปัจจัยสี่เข้า มาฉันมานุ่งมาห่มแบบเรียกว่าแบบปกติสะทั่วไปเนี่ยนะที่ที่ใช้อาหารสปายะเป็นต้นเนี่ยนะอิริยาบถสปายะเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าหันกลับมาเน้นถือเรื่องเอาสปายะเป็นต้นเป็นประมาณถือเอาการเจริญปัญญาเป็นหลักเนี่ย ก็บอกว่ามันก็ มันก็ถอดใจสิมันปฏิเสธมันคัดค้านไปเลยมันไม่เชื่อคนเรานี่ถ้าลองไม่เชื่อแล้วเนี่ยนะใครจะมาพูดยังไงมันก็ไม่เอาเนี่ยนะมันก็พูดยังไงก็ไม่เอามันขนาดก็เรียกว่ายืนยันรับรองด้วยตัวของพระองค์เองก็ยังค้าน มันก็ค้านพระองค์ก็แก้แม้แต่ครั้งที่สอง ค้านครั้งที่สองพระองค์ก็แก้เป็นครั้งที่สองว่าไม่ใช่คนมากๆไม่ได้คลายความเพียรไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆพระองค์ก็อธิบายว่าปฏิบัติตามนะไม่นานจะบรรลุ แม้ครั้งที่สามปัญจวัคคีย์ก็ทูลคัดค้านว่าอาวุโสโคดมแม้ด้วยจริยาคือข้อประพฤติที่ทำด้วยความยากนั้นแม้ด้วยปฏิปทาข้อปฏิบัติเหล่านั้นแม้ด้วยทุกขกิริยานั้นพระองค์ยังไม่ได้บรรลุอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถก็บัดนี้พระองค์จะเป็นผู้มักมากคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก เมื่อมักมากอย่างนี้ไฉนจักบรรลุอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถได้เล่า เมื่อพระปัญจวัคคีย์ทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอยังจำได้หรือว่าถ้อยคำเช่นนี้เราได้เคยพูดแล้วในปางก่อนแต่กาละนี้คำประเภทนี้เคยพูดบ้างไหมบอกไม่เคยพระปัญจวัคคีย์ก็บอกว่าไม่เคยได้ฟังคำนี้เลย ซึ่งก็เชื่ออยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าต้องเป็นคนที่พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นพูดแต่คำจริงอย่างเดียวเนี่ยนะด้วยลักษณะของพระพุทธเจ้ามุสาไม่เป็น ไม่ใช่เป็นคนที่โกหกเป็นว่าคนลักษณะแบบนี้มุสาไม่ได้ ตามตำราเรียกว่าตำรามหาปุริสลักษณะเนี่ยบอกอย่างนั้นเลยว่าคนอย่างนี้มุสาไม่เป็นเขารู้กันเขาเชื่อกันเลยเนี่ยอย่างพราหมณ์หลายๆคนเนี่ยที่เขาเขาสอบถามปัญหาเอ๊ะดูหน้าเอ๊ะคนนี้มุสาไม่เป็น อ้าวพระองค์บอกว่าอย่างเช่นใน กสิภารทวาชสูตรอ้าวพระองค์บอกว่าพระองค์ก็เป็นชาวนา ชาวนาอะไรไม่มีแอกไม่มีผานไม่มีไถอะไรสักอย่าง เอ๊ะพระองค์ก็ไม่ หน้าตาแบบนี้คนไม่ใช่คนมุสาวาทอาจจะต้องพูดคนละแนวก็ได้ไหนๆขอฟังดูก่อนว่าเรื่องนั้นเป็นยังไง นี่ประเด็นหนึ่ง พันก็เชื่อเลยนะ และอีกในหนึ่งเนี่ยนะก็มีคำถามว่า เอ้าทำไมไม่ขายหลักการไปเลยเขาเขาไม่ไม่อยากฟังไม่อยากอะไรก็อธิบายให้เขาฟังก่อนสิคือเรื่องราวมันเป็นยังไงก็บอกว่าบางพวกไม่สนใจแม้แต่จะได้ยินเมื่อไม่สนใจจะได้ยินเนี่ยนะเรียกว่าไปยัดเยียดทำไมเนี่ยนะครับธรรมะนี้พระธรรมไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยัดเยียดเข้าไปได้เนี่ยนะไม่ใช่เหมือนกับยัดสตังเข้าไปในกระเป๋าแล้วมันติดไปเนี่ยนะไม่ใช่มันไม่ใช่ลักษณะยัดเยียดแบบนั้นได้ เพราะว่ามันพระธรรมนั้นคือการเสริมสร้างคุณธรรมในใจถ้าหากว่าใจมันต่อต้านไม่ยอมรับคุณธรรมสักอย่างเดียวเนี่ยนะข้อปฏิบัติชี้แนะให้มีคุณธรรมก็ไม่มีประโยชน์นั้นพระองค์ก็เลยต้องคุยกันก่อนให้เขามีใจเรียกว่าให้เปิดใจก่อนเนี่ยนะเปิดประตูใจที่จะรับเอาคุณธรรมทั้งหลาย พระองค์ก็เลยบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตนี่เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะ ตรัสรู้เองโดยชอบนะตถาคต อรหันตะก็สัมมาสัมพุทธะยืนยันพระพุทธ ตถาคตก็คือเน้นพระอะไรปุพพจริยาคุณว่าพระองค์เนี่ยสั่งสมมาเป็นอย่างดีนะอรหันต์พระบริสุทธิ์ที่คุณสัมมาสัมพุทธะก็คือพระปัญญาคุณ เพราะฉะนั้นตรัสรู้แล้วพวกเธอจงสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมคือพระนิพพานแล้ว เราจักแสดงธรรม จักแสดงธรรมคือแสดงทุกข์เพื่อการกำหนดรู้แสดงสมุทัยเพื่อการละแสดงนิโรธเพื่อการทำให้แจ้งแล้วก็แสดงอริยมรรคเพื่อการเจริญเพราะฉะนั้นพวกเธอปฏิบัติหรือเจริญตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไรจะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็สามารถให้พระปัญจวัคคีย์ยินยอมได้ก็คือยอมรับ ยอมรับ ลำดับนั้นพระปัญจวัคคีย์ก็ยอมเชื่อก็คือเลื่อมใสเนี่ยนะมีศรัทธาที่จะฟัง เรียกว่ายอมเชื่อที่จะฟังก็คือจิตใจนี้ผ่องใส เรียกว่าเปิดใจที่จะรับฟังอย่างเต็มที่ เพราะอะไร เขาเงี่ยโสตลงฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ยิ่งคือเรียกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเช่นใดเขาตั้งใจไว้เพื่อจะเป็นเช่นนั้นเลยเขาคิดไว้แบบนั้นนะนะคือการการที่ฟังธรรมเนี่ยนะคนสมัยนั้นกับสมัยนี้อาจจะความแตกต่างกัน อ่า คนสมัยก่อนเนี่ยนะเขาฟังธรรมเพื่อจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเขาฟังเพื่อเป็นแบบนั้น กับสมัยใหม่คือฟังเพื่อเหมือนกับฟังดูหนังฟังละครอ่ะนะคล้ายๆจะทำลักษณะนั้นเออแค่แค่ได้รู้ได้เห็นก็เพียงพอแล้วเนี่ยนะแค่ได้ยินได้ฟังก็ถือว่าเพียงพอแล้วดีแล้วเหมือนกับฟังข่าวฟังประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นลักษณะนั้นนั่นคือสมัยสมัยใหม่ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยพุทธกาลเป็นต้นเนี่ยเขาฟังเพื่อว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นอ่ะเช่นอ่ะฟังศีลเขาจะต้องมีศีลนะฟังศีลเพื่อฟังเพื่อให้ตัวเองมีศีลฟังสมถวิปัสสนาเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมคือสมถวิปัสสนาฟังโสดาปัตติมรรคก็เพื่อความเป็นพระโสดาบันคือมีจิตตั้งไว้เพื่อจะเป็นอย่างที่ท่านสอนจริงๆเนี่ยนะแล้วก็ตั้งไว้ถูกต้องเพราะว่าผู้สอนก็เป็นผู้ที่ตรัสรู้จริงมันก็เรียกว่า ครูผู้ฝึกก็เป็นครูชั้นยอดศิษย์ที่ต้องการจะรับรู้ก็เป็นศิษย์ชั้นเลิศเนี่ยนะก็เลยประจวบเหมาะพระพุทธศาสนาจึงมีในโลกด้วยด้วยเหตุเหล่านี้เนี่ยนะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสุด สองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพก็คือไม่ควรปฏิบัติเนี่ยนะข้อปฏิบัติสองอย่างนี้ไม่ต้องไปปฏิบัตินะก็คือกามสุขัลลิกานุโยคการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายก็คือการแสวงหาความสุขในกามทั้งหลายถือว่าเป็นธรรมะที่เลวเนี่ยนะเป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์เนี่ยนะจะไม่ได้มีประโยชน์อย่างแท้จริงนะ กับอัตตกิลมัฏฐานุโยคการประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนเป็นความลำบากไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คือสมัยนั้นเนี่ยลัทธินิพพานสุดๆกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าการบำรุงตาให้เอิบอิ่มให้ดูรูปที่ควรจะเห็นบำเรอหูบำเรอจมูกบำเรอลิ้นบำเรอร่างกายปรนเปรออย่างเต็มที่นั่นแหละคือความถูกต้อง อันนี้ก็คือสุดๆอีกส่วนหนึ่งว่าไม่ใช่ละก็อีกพวกหนึ่งเขาบอกว่ามันต้องทำตาให้มันเดือดร้อนที่สุดจะทำมันเดือดร้อนได้ทำหูให้มันเดือดร้อนที่สุดทำจมูกให้มันเดือดร้อนที่สุดทำลิ้นทำร่างกายให้มันเร่าร้อนให้มันเดือดร้อนที่สุดเท่าที่จะเป็นได้สร้างความทุกข์ทรมานแก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วจะพ้นทุกข์ เขาเชื่อปฏิบัติสุดๆแบบสองสาย พระองค์ก็บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดทั้งสองไม่ไม่เอียงไปหากามสุขและก็ไม่เอนไปหาอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั่นตถาคตได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ตรัสรู้ด้วย ปัญญาอันยิ่งคืออะไรคือ จินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาตรัสรู้ด้วยสมถะตรัสรู้ด้วยวิปัสสนาทั้งหลายเป็นข้อปฏิบัติที่ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดก็คือโลกิยญาณและก็โลกุตระญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่ออริยผลนะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งคืออริยมรรคเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่ออริยมรรคเป็นไปเพื่อพระนิพพานมันข้อปฏิบัติที่ชอบที่ถูกต้องต้องไม่ไม่สุดๆไปหากามสุข แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่เน้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวเอง แต่เป็นข้อปฏิบัติที่เจริญด้วยปัญญาเนี่ยนะทำแล้วปัญญาเจริญขึ้นเจริญขึ้นปัญญาเติบโตขึ้นเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานฉะนั้นข้อปฏิบัติเหล่านี้ที่พระตถาคตเนี่ยตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งโดยชอบโดยถูกต้องก็คือตรัสรู้ข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อ เพื่อ ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นไฉน มัชฌิมาปฏิปทา ก็คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้เท่านั้นคือ สัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นอริยสัจโดยชอบถ้าตรงนี้เอาระดับสูงสุดเลยก็คือสัมมาทิฏฐิปัญญาที่เห็นอริยสัจโดยชอบสัมมาสังกัปปะเนี่ยนะก็คือการตรึกระลึกในอริยสัจโดยชอบนั่นแหละ สัมมาวาจาก็การเจรจาโดยชอบก็คือเจรจาตามหลักของอริยสัจเนี่ยนะแล้วก็การงานชอบก็คือการงานที่ไม่ขัดต่อการเห็นอริยสัจแล้วก็เลี้ยงชีวิตชอบก็การสัมมาอาชีพก็คืออาชีพที่เป็นเป็นฐานแห่งการเห็นอริยสัจความพยายามชอบพยายามเพื่อเห็นอริยสัจระลึกชอบก็ระลึกในทุกควรกำหนดรู้โดยอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นเนี่ยนะอสุภะอนิจจังทุกขังหรือว่าตั้งจิตไว้ชอบในอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิแต่ว่าอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนะ ต้องประกอบไปด้วยองค์แปดอัตถังคิโกมัคโคเนี่ยนะประกอบไปด้วยองค์แปดเท่านั้นไม่ใช่อันใดอันหนึ่งถ้าอันใดอันหนึ่งก็เหมือนกับอะไรและก็คือไม่ไม่สำเร็จกิจเพราะฉะนั้นอริยมรรคต้องควบคู่กันประชุมกันอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แหละคือมัชฌิมาปฏิปทาที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ทีนี้ยกตัวอย่าง สัมมาทิฏฐิอันแรกว่าสัมมาทิฏฐินี่รู้อะไรก็รู้อริยสัจดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แหละเป็นทุกขอริยสัจ คือชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์พยาธิปิทุกขังแม้ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขแม้การประสบสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขแม้ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจก็เป็นทุกข์ยัมปิฉังนลภติตัมปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่อขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นทั้งห้าอย่าง คือตัวทุกข์คืออุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ถามว่าอะไรเกิดแก่ก็ขันธ์ห้านั่นแหละเกิดขันธ์ห้านั่นแหละแก่ขันธ์ห้านั่นแหละเจ็บป่วยขันธ์ห้านั่นแหละตาย ก็พลัดพรากจากขันธ์อันเป็นที่รัก ประสบกับขันธ์อันไม่เป็นที่รักปรารถนาขันธ์เหล่าใดก็ไม่เป็นอย่างที่ต้องการนั่นแหละสรุปย่นย่อขันธ์ห้านี่แหละคือตัวทุกข์เนี่ยนะ อันนี้คือสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เนี่ยนะตรัสรู้แรกก็คือตัวทุกข์ทั้งมวลล้วนก็คือขันธ์ห้าถ้าเว้นจากขันธ์ห้าจะมีทุกข์ไหมถ้าไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่มีทุกข์เพราะขันธ์ห้าเป็นสภาพที่ทรงไว้ซึ่งกองทุกข์เนี่ยนะนั้นรับภาระคือทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากของรักมันก็คือเรื่องของขันธ์ห้าโลกของขันธ์ห้าทั้งนั้นปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวังก็ปรารถนาขันธ์ห้านั้นขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยนะเพราะถ้าจะไปบอกว่าคนนั้นทุกข์คนนี้ทุกข์ก็พูดกันไม่หวาดไม่ไหวมันย่อๆก็คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจเนี่ยนะเมื่อกี้บอกว่าอุปาทานขันธ์ห้าคือทุกขาริยสัจแล้วเหตุทุกขสมุทัยเนี่ยนะ แปลว่าเหตุที่ทำให้เกิดขันธ์ห้ามันคืออะไร เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ที่กล่าวไปแล้วคืออะไรก็คือตัณหาที่ทำให้เกิดขันธ์ห้าอันใหม่ ตัณหาโปโนภวิกาตัณหาที่ตัวก่อสร้างขันธ์ห้านั่นแหละ คือเหตุแห่งทุกข์นะ ตัณหาอันนี้ก็คืออะไรคือความกำหนัดในขันธ์ห้าความเพลิดเพลินยิ่งนักในขันธ์ห้ามีปกติเพลิดเพลินยิ่งนักในขันธ์ห้าอารมณ์นั้นก็คือขันธ์ห้าเพราะตัณหามันไม่มีอะไรมันชอบเกินขันธ์ห้าหรอกมันชอบพันๆอยู่กับขันธ์ห้าเพราะตัณหาชอบรูปสร้างรูป ตัณหาเพลิดเพลินในรูปเพื่อสร้างรูปตัณหาเพลิดเพลินในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเพื่อสร้างเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณทั้งกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหานี่แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจเพราะเยื่อใยในขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวสร้างขันธ์ห้า เหมือนกับว่าถ้าเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยนะที่มันเจริญเติบโตอยู่ได้ก็คืออะไรก็อาศัยยางเหนียวที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์พืชนี่แหละจึงมีการปลูกพืชขึ้น พืชทั้งหลายจึงปลูกขึ้นฉันใด ขันธ์ห้าทั้งหลายก็เช่นนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจเนี่ยนะก็คือความ ดับเหตุเกิดแห่งขันธ์ห้าคืออะไรก็คือตัณหานั่นแหละดับ ตัณหาที่จะดับดับได้เพราะอะไรต้องตรัสรู้ธรรมเป็นที่ดับแห่งตัณหาคือพระนิพพานตัณหานั่นแหละดับโดยอริยมรรคมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยนะโดยไม่เหลือด้วยอริยมรรค ความสละสละอะไรสละ สละความยึดถือหรือว่าสละตัณหาในขันธ์ห้าหรือพระนิพพานเนี่ยนะเป็นที่สละคืน ตัณหาพระนิพพานเนี่ยนะเป็นที่ปล่อยตัณหาพระนิพพานเป็นที่ไม่พัวพันด้วยตัณหาสัตว์ทั้งหลายที่มียังมีตัณหานำไปสู่ภพใหม่ก็เพราะว่าไม่ตรัสรู้พระนิพพานถ้าเขาแทงตลอดพระนิพพานเนี่ยนะขันธ์ห้าจะไม่น่ายินดีอีกต่อไปอย่าว่าขันธ์ห้าอันเป็นของมนุษย์เลยถ้าเห็นพระนิพพานแล้วขันธ์ห้าที่เป็นของทิพย์ยังไม่ยินดี ขันธ์ห้าอันเป็นของพรหมยังไม่ยินดีเลยสิ่งใดที่มันจะเลอเลิศประเสริฐขนาดไหนก็ช่างเถอะ ผู้ที่เห็นพระนิพพานแล้วเนี่ยจะไม่ถือว่าขันธ์ห้าเป็นของดีแท้จะไม่ถือว่าขันธ์ห้าเป็นของดีจริงแต่เนื่องจากว่ายังไม่เห็นพระนิพพานก็ลังชื่นชมขันธ์ห้าสรรเสริญขันธ์ห้ายกย่องขันธ์ห้าเพื่อจะได้มีขันธ์ห้า มันถ้าใครแหมชื่นชมแม่ครัวที่ทำกับข้าวอร่อยเนี่ยนะเพื่อจะได้บอกเลิกว่าต่อไปเธอไม่ต้องทำส่งอาหารมาให้ฉันอีกต่อไปใช่ไหมชมอู้อร่อยอย่างนั้นดีอย่างนี้เกิดมาไม่เคยทานอาหารชนิดนี้เป็นต้นเนี่ยนะชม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 เพื่อจะบอกวันหลังไม่ต้องทำให้อีกแล้วนะใช่ไหม ไม่ก็แปลว่าไอ้ที่ชมเนี่ยถ้ามีวันหลังอีกก็ดีเหมือนกันนะเหมือนกันนะที่ที่พูดเนี่ยต้องการอย่างนั้นทั้งนั้นแหละฉันใดตัณหาก็ลักษณะนั้นนั่นแหละ พันผู้ที่ยังชื่นชมในขันธ์ห้าก็เพื่อที่จะสร้างขันธ์ห้าพัวพันไว้กับขันธ์ห้าเพราะไม่รู้จักสิ่งที่ดีกว่านั้น เพราะไม่รู้สิ่งที่ดีกว่านั้นก็เปรียบเหมือนว่า ผู้ที่ยังไม่รู้จัก ความสุขในระดับสวรรค์เนี่ยนะพอมาติดในกามสุขในระดับมนุษย์ก็เพลิดเพลินมัวเมาอย่างเต็มที่เพราะเขาไม่รู้ว่าสวรรค์เนี่ยสุขขนาดไหนผู้ที่สุขในสวรรค์ก็จะไม่รู้หรอกสุขในระดับพรหมโลกขนาดไหน ทีนี้ผู้ที่ ตรัสรู้เอ่อไม่ตรัสรู้พระนิพพานจะไม่รู้หรอกว่าพระนิพพานนั้นสุขขนาดไหนพระนิพพานเนี่ยสุขกว่ากามสุขของมนุษย์กว่ากามสุขของเทวดามากกว่ากามสุขของพรหมพระนิพพานนั้นแหละจึงเป็นที่สลัดออกจากตัณหาหมายความว่าหายเมาเลยว่างั้นเถอะหายเมาด้วยอำนาจตัณหาอันนั้นสละสละคืนปล่อยบอกว่าไม่อะไรอาวรณ์กับขันธ์ห้าแล้วเพราะว่ามองเห็นขันธ์ห้าจะต่างอะไรจาก ผ้าขี้ริ้วผืนเก่าๆที่รูรั่วเต็มไปหมด เช็ดอะไร ผ้าเช็ดแผลผ้าซับแผลเท่านั้นเองนะคือถ้าดูเขาเรียกว่าเมื่อไปเห็นสิ่งที่มันดีกว่าแล้วจะรู้ว่าโอ้ไร้ค่าแท้เนี่ยนะไร้ค่าจริงๆนะแต่ว่าเนื่องจากยังไม่เห็นพระนิพพานอันนี้ก็เกาะไว้ก่อนนะว่างั้นนะนะ แล้วก็ไม่คิดจะปล่อยแล้วก็ไม่ได้ตั้งอัธยาศัยเพื่อจะปล่อยแต่ถ้าไม่คิดจะปล่อยจริงๆอะนะไม่มีอัธยาศัยเรียกว่าถ้าไม่มีนิสรณัตยาศัยบุคคลจะตรัสรู้พระนิพพานไม่ได้จะต้องมีนิสรณัตยาศัยอัธยาศัยที่จะแทงตลอดพระนิพพานวันนี้ยังไม่แทงตลอดอนาคตต่อไปก็จะ แทงตลอดได้ แต่ว่าข้อปฏิบัติที่ทำให้แทงตลอดพระนิพพานนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเนี่ยนะ คือความจริงแท้ของพระอริยะที่เป็นข้อปฏิบัติที่ดำเนินไปเพื่อทำนิโรธคือพระนิพพานให้แจ้งคือสัมมาทิฏฐิปัญญาที่เห็นอริยสัจเนี่ยนะเห็นทุกข์ด้วยปริญญาเห็นสมุทัยด้วยปหานะเห็นนิโรธด้วยสัจฉิกิริยาเห็นมรรคด้วยภาวนาเนี่ยนะสัมมาทิฏฐิที่เห็นอย่างนี้สัมมาสังกัปปะที่สัมปยุตที่ประกอบพร้อมกับสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิที่เกิดร่วมกับสัมมาทิฏฐิเหล่านั้นที่เห็นอริยสัจเนี่ยนะทำกิจกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำพระนิพพานที่กล่าวไปแล้วให้แจ่มแจ้งเจริญอริยมรรคคุณธรรมเปี่ยมระดับอรหัตตมรรคนั่นแหละข้อปฏิบัติเพื่อ พ้นจากทุกข์พ้นจากอะไรพ้นจากความเกิดก็เป็นทุกข์ถ้าแทงตลอดอริยสัจหนึ่งทีนะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายในนรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานมนุษย์เป็นต้นในภพที่แปดถ้าเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเห็นอริยสัจเป็นครั้งที่สองก็ถือว่าพ้นจาก มนุษย์ในภพที่สองเป็นต้นนะนะถ้าหากว่าเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดแทงตลอดอริยสัจก็จะพ้นจากความทุกข์คือเกิดในกามภพถ้าเจริญจนได้อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดระดับอรหัตตมรรคก็พ้นจากการเกิดใน ระดับไหนในวัฏฏะทั้งสิ้นเนี่ยนะในภพทั้งปวงเนี่ยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่านี้ทุกขาริยสัจ ทุกขาริยสัจนั่นแหละเป็นธรรมที่ปริญญาธรรมเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้เนี่ยนะความเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากจากของรักความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักปรารถนาไม่สมหวังก็ ก็เป็นทุกข์หรือขันธ์ห้าคือตัวทุกข์เนี่ยเป็นธรรมที่ควรรอบรู้นะควรรอบรู้ตามสภาพที่มันจริงอ่ะมันจริงแค่ไหนควรจะรู้ให้มันจริงแท้ๆในสิ่งนั้น เสร็จแล้วบอกว่าทุกขาริยสัจนี้แหละเราได้กำหนดรอบรู้เสร็จแล้วไม่มีขันธ์ไหนๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดรอบรู้เนี่ยนะ คือถามว่ากำหนดเสร็จหรือไม่เสร็จเขาเอาอะไรเป็นเครื่องวัด เรียกว่าถ้ายังข้องใจอยู่นะแสดงว่ายังทำสิ่งนั้นไม่เสร็จ ถ้าไม่แล้วใจนะอะไรแปลว่า ถ้าไม่แล้วใจถ้ายังไม่เสร็จใจยังคาใจอยู่ได้นั่นแปลว่ายังไม่เสร็จหรือสิ่งใดที่ไม่ได้รับการพิจารณาก็แปลว่า อันนั้นยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่าไม่มีขันธ์ไหนที่พระองค์ไม่ได้กำหนดรู้ไม่มีเพราะฉะนั้นพระองค์กำหนดรอบรู้เสร็จแล้วเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะต้องกำหนดรู้อะนะ กิจอื่นเพื่อกำหนดรู้ทุกละสมุทัยเป็นต้นไม่มีกิจเพื่อจะกำหนดรู้ทุกแบบเพื่ออรหัตตมรรคไม่มีมีแต่กำหนดรู้เพื่อเข้าสมาบัติเท่านั้นเองไม่มีการกำหนดรู้เพื่อเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะฉะนั้นพระองค์บอกว่าทุกขาอริยสัจเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้แล้วพระองค์ก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยนะไม่มีส่วนเหลือ ก็เลยผู้ที่กำหนดรู้ทุกข์เสร็จแล้วนี่เรียกอเสขะ อันนะอเสขะผู้มีการศึกษาเสร็จแล้วจบการศึกษาแล้วแต่ถ้าบอกว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ใครที่ยังกำหนดรู้ทุกข์อยู่ก็เรียกว่าเป็นพระเสขะเนี่ยนะ